บุญทำกรรมสร้าง เป็นเรื่องราวเฉพาะ ไม่ว่าชายหรือหญิง บุญทำกรรมสร้าง เป็นเรื่องราวเฉพาะ ไม่ว่าชายหรือหญิง การกระทำอันประกอบไปด้วย การกระทำทางวาจา การกระทำทางกาย หรือการกระทำทางใจ อันเรียกว่ากรรม ย่อมส่งผลให้เป็นวิบาก คือให้ผลและจำจะต้องเป็นไปตามนั้น ธรรมชาติได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ อันนี้เราเรียกว่าธรรมชาติโดยโลกธาตุ โลกธาตุก็คือธาตุทั้งสี่อันประกอบไปด้วยดินน้ำ ลม ไฟ ธรรมชาติชนิดนี้เป็นธรรมชาติที่มีอยู่เดิมทีและเป็นที่อาศัยของคนและสัตว์ แต่สัจธรรมเป็นความจริงที่ไม่เกี่ยวกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะมีธรรมชาติ หรือไม่มีธรรมชาติ แต่สัจธรรมก็คือความจริง คำว่าสัจธรรม ธรรมในที่นี้ไม่ได้แปลว่าธรรมชาติ แต่แปลว่าสภาวะ คือความจริงที่คงที่เป็นอยู่อย่างนั้น ในพระธรรมคำสั่งสอน ในพระพุทธศาสนา ยกเอาจิตเป็นสภาวธรรม ถือว่าเป็นปรมัตถธรรม ธรรมที่ผู้รู้นักปราชญ์หรือบัณฑิต ให้ความสำคัญ และยกมาเป็นเหตุผลในการประพฤติพรตพรหมจรรย์ ดังนั้น ผู้ที่ประพฤติพรตพรหมจรรย์ เช่นพระภิกษุสงฆ์ องค์ผู้ถือศีลในพรหมจรรย์ ย่อมเป็นผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติจิตในส่วนนี้เพื่อให้เข้าถึงตัวสัจธรรมก็คือสภาวะนั่นเอง การที่ผู้ใดผู้หนึ่งเข้าถึงสัจธรรมคือสภาวะอันแท้ ย่อมเป็นผู้ที่เข้าถึงเรื่องราวในโลกธาตุ และโลกธรรมเป็นอย่างดี หากแต่เพียงท่านเหล่านั้น จะบอกเล่า ให้เราฟัง อย่างไร หรือ เราจะมีโอกาส ได้ไปพบเจอท่าน หรือไม่ เรื่องราวของยายอ่อน วิญญาณของยายอ่อนนั้น ถ้าจะเล่าให้เป็นเรื่อง น่ากลัว หรือตลก หรือขำขัน ก็คงจะทำได้ตามแต่อุปนิสัยใจคอ ของผู้เล่า แต่ สำหรับแกะดำคัมภีร์ชีวิต ไม่นำเรื่องราวความเป็นไปของผู้คน วิญญาณหรือสัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ในวัฏสงสาร มาเล่าขำขัน หากจะต้องเล่าจะต้องเล่าเพื่อให้เกิดประโยชน์ เพราะเรารู้ว่า ผู้ที่รับฟังย่อมจะต้องได้ประโยชน์จากการรับฟัง ดังนั้น ช่องแกะดำคัมภีร์ชีวิต ไม่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆเพื่อให้เกิดคอนเทนต์เกิดความนิยม แต่เราเล่าเรื่องราวต่างๆเพื่อให้ผู้คนทั้งหลาย ที่พอเหลือพอมี ได้มามีโอกาสรับฟัง แล้วเอาไปพิจารณา เพื่อให้เกิดสติปัญญา เพื่อที่จะรักษาตัวตน ทรงอยู่ในอารมณ์อันเป็นกุศลธรรม เพราะ ความจริงแล้ว ความเปลี่ยนแปลงไป โดยคำว่า กาลเวลา ย่อมพัดพาหรือกระชาก ธรรมชาติอันเป็นกองธาตุกองสังขาร ที่เราเรียกว่าคนหรือสัตว์ ให้พลัดพรากจากกัน ฉันใดก็ฉันนั้น